ก็สวัสดีครับทุกคนครับ ก็วันนี้ผมจะมาทดสอบโทรศัพท์มือถือรุ่น Samsung Galaxy a ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ก็ออกมานานแล้วนะครับ ประมาณ สาม ปีแล้วนะครับ ก็จะมาทดสอบว่าเล่นเกม rov ในแพทนี้ไหวหรือเปล่านะครับ ก็ ตอนนี้ก็เป็นปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ มาฮะเลนล่างครับ อือหือ จังหวะนี้ ก็ frame rate ก็อยู่ที่ ห้าสิบเก้า นะครับ ก็ถ้าบวกทีละตัวนี้ก็สบายๆเลยนะครับ ก็ frame rate จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ นะครับ ก็ frame rate มันจะขึ้นขึ้นลงๆอย่างเงี้ยครับ เพราะว่ามันก็เก่าแล้วนะครับ เลนกลางครับ เรามี เอ่อ เรามีแรดนะครับ แล้วก็เตียวเซียนนะครับ เลนล่างเรามีทาร่านะครับ ข้างบนครับ วูคองกับแพนด้านะครับ ก็โทรศัพท์รุ่นนี้มันก็อาจจะใช้ ซี พี ยู ตัวเดียวกับรุ่น เอ สิบ นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น แรม สาม นะครับ มันก็จะเล่นเกมได้ดีกว่านะครับ โอ้โห มากันสองคนเลย อืม เพื่อน เพื่อน อืม เพื่อน เฮ้ย ได้ไหม ได้ไหม อืม อีกนิดเดียวครับ ไม่ได้ นะ มีเพื่อนมาช่วยพอดีนะ เฮ้ย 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 อย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ <laughs> อย่าพึ่ง นี่ เพื่อนเราก็ใช้ได้นะ โอเค เราไปดันเลนล่างต่อนะครับ ก็ frame rate ก็ตอนนี้ก็ หกสิบ นะครับ แล้วก็ลดมา ห้าสิบแปด นะครับ ลดมา ห้าสิบสาม ห้าสิบห้า ประมาณนี้นะครับ เอาละ มา มาเลย อืม อืม เป็นไงบ้าง อันตีไปดิ โอ้โห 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 เลือดลดเป็นน้ำเลย อือหือ อือหือ อื้อหือ เลือดลดเป็นน้ำเลย แต่ดูดคืนมาได้ ดูดคืนมาได้ เป็นไง เป็นไง เอาอ่ะ จะเอาเหรอ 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 เรียบร้อย <laughs> ยัง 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 รอดมาได้ แม่ แรงจริงนะ ก็ผมจะออกเป็นของดูดเลือดแล้วกันนะ เลนกลางก็ ไม่น่าเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะไป ช่วยทาร่านะครับ
An enemy has been defeated.
ต้องดันให้ได้สักเลนหนึ่งก่อนนะครับ จังหวะนี้ โอ้แล้วมันเลเวลห้าแล้วนะ โอ้ทำไมผม เวลช้าจัง โอเค เวลห้าแล้ว ตัวนี้มันหลอยเก่งนะครับ โอ้โห ไปหลอยทาร่าละ เดี๋ยวช่วยทาร่าตีนกก่อนนะ จังหวะนี้มันจะเอาทาร่าครับ นายจะเอาแท้งเหรอนาย มันเร็วไปหรือเปล่า โอ้โห ยิงมาแบบเป็นสายเลยนะ เสียเปรียบครับ เสียเปรียบ ขอวาร์ปกลับก่อนนะครับ จังหวะนี้ เกมตึงครับ อย่างนี้เกมตึงแน่นอน ตรงกลางเป็นไงบ้าง โอเคอยู่ ต้องดันเลนล่างก่อนนะครับ จังหวะนี้ แต่เพื่อนเราไปสองคนแล้วนะครับ เพื่อนเราดันสองคนแล้ว เรามากลางดีกว่านะครับ จังหวะนี้
Been defeated.
อือหือ เจอแรดเฝ้าอยู่นะครับ
Enemy has been defeated.
เฮ้ย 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 เรามาแอบหลอย นี่ดีกว่านะครับ แอบหลอยโกเลมมันดีกว่านะครับ
Ultimate.
อ้าว เจอโดยบังเอิญ ก็ เล่นได้ดีเลยนะครับ ไม่มีอาการกระตุกเลยนะครับ
Enemy has been defeated.
ก็ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับสัญญาณเน็ตด้วยนะ ก็เน็ตที่ผมใช้ก็เป็นเน็ตสองเมกนะครับ เป็นเน็ตมือถือนะครับ เฮ้ย จะเอาเพื่อนเราอะ อื
Destroyed a tower.
มเฮ้ย โอ้โห โอ้โห ไร้กาด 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 เฮ้ย ร้ายจริง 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 ยอมรับเลย อืม โอ้โห แทบมองอะ โหดเกิน <laughs> โหดเกิน เพื่อนมาช่วยฮิวนะ เพื่อนบอก ฉันกลัวแกจะไม่รอดว่ะ ฉันช่วยฮิวแล้วกัน <laughs> ตัวเดียวมันเอาอยู่เลยนะ เฝ้าป้อมอยู่เลยอะตัวเดียว
An ally has been
นั่นไงทาร่าเสียท่าซะแล้วทาร่า เออ ไม่น่าเสียท่ามันเลย
destroyed a tower.
นาย นายฆ่าทาร่าเราเหรอ ตัวนี้มันป่วนมากครับ ถอยยิง ถอยยิงตัวนี้ ป่วนสุดนะ ป่วนจัดเลยนะ เอาเหรอ เอาเหรอ นี่ต้องอย่างนี้ เฮ้ย แม่มีเพื่อนมาช่วย นี่ผมได้ดาบดูดเลือดอันแรกมาแล้วนะครับ ก็จะออกของดูดเลือดสักสองอันนะครับ ก็เป็นจุดเด่นของตัวนี้เลยนะ ก็ยังดัน อ่า ยังดันป้อมข้างไม่ได้ครับตอนนี้ แต่ป้อมกลางนี่ดันได้แล้วนะครับ เพื่อนเราดันไปแล้วนะป้อมหนึ่ง
Your team has destroyed a tower.
โอเค ได้ buff โกเลมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองมาดูนะว่าเข้า team fight แบบห้าคนแล้วมันจะมีอาการกระตุกหรือเปล่านะครับ
Dominating.
frame rate ก็วิ่งอยู่ที่ห้าสิบเก้าปกตินะครับ ก็ไม่มีอาการกระตุกนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ตีป้อมกลางได้แล้วครับตอนนี้ แรดว่าไงแรด แรด
Ultimate.
แรดก็ป่วนอย่างเดียวครับตอนนี้ เรา เฮ้ย เจอผมเจอ อืม
An enemy has been defeated.
เราขอโกเลมนายด้วยแล้วกันนะ
Legendary.
จังหวะนี้ได้โกเลมอีกสักตัวหนึ่งนี้ เกิดแน่นอนนะครับ
Shut down.
เดี๋ยวผมจะดันเลนบนนะ ก็ frame rate ก็วิ่งอยู่ประมาณห้าสิบเก้านะครับ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้านะครับ ก็จะให้วิ่งหกสิบตลอดก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ ก็เวอร์ชัน Android มันก็เก่าแล้วนะครับ รู้สึกจะเป็นเวอร์ชันเก้านะครับ เฮ้ย ผมโดน ผมโดน โอ้โห ผมโดน assassin รอบ รอบสังหาร แต่ไม่สำเร็จครับ <laughs> แพนด้ามาเสริม โอ้โห แพนด้ามาอีก จะให้ได้ใช่ไหมเนี่ย อือหือ เอาจนได้ บูคองมาตีสองทีเรียบร้อย
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. Double kill.
ก็เกมก็สบายๆครับ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้ครับ เรียบร้อยครับ ก็จบกันไปสำหรับการรีวิวโทรศัพท์มือถือรุ่น Samsung Galaxy a ยี่สิบ นะครับ ก็สรุปว่ามันยังเล่นได้อยู่นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรใหม่ผมก็จะมาทำคลิปลงอีกนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ